สวัสดีครับ <laughs> ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนก่อนนะครับผม <laughs> ก็คือที่จริงอ่ะ ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับผมหนึ่งรอบ แต่ว่าผมมาเปิดคลิปดูปรากฏว่าผมลืมเปิดไมค์นะครับ
きっとみんなまだ頑張っているんでしょ？
ลืมเปิดไมค์
だったら
ผมก็เลยมานั่งเปิดคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ย
私たちも怠けてられない。
แล้วก็มานั่งอธิบายให้ฟัง
そうだよね。
<laughs> อีกหนึ่งรอบนะครับผมอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมอ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมจะมาอธิบายเรื่องกิจกรรมดวงดาวที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้านี้นะครับผม ก็คือในกิจกรรมนี้เนี่ย มันจะเป็นให้เราไปเก็บสะเก็ดดวงดาวของในแต่ละโซน ซึ่งมีสามโซนใช่ไหมครับผม เนี่ยเดี๋ยวรอคลิปมันไปถึงก่อนนะครับผม นี่นะครับหน้านี้นะครับในแต่ละโซนเนี่ย อ่ามันก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าให้ไปเก็บสามโซนเนี่ยให้เก็บโซนละเจ็ดลูกนะครับผม ที่ผมจะมาบอกว่าควรจะรู้ก่อนก็คือ มันมีเยอะกว่าเจ็ดลูกนะครับมันมีประมาณประมาณยี่สิบลูกนะครับยี่สิบลูก แต่ว่าถ้าเราเก็บครบเจ็ดแล้วเราไปเผลอ teleport หนึ่งครั้งเนี่ย สิบสามลูกที่เหลือมันจะหายไปเลยนะครับหายไปเลยเราจะไม่สามารถเก็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีก็คือให้เพื่อนๆนะครับผมวิ่งหาให้มันครบทั้งยี่สิบจุดก่อนแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้นะครับ แล้วก็หา จุดที่เราจะวิ่งวนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งรอบให้วิ่งโดยที่ไม่ต้อง teleport เลยนะครับผมเก็บให้ครบยี่สิบจุดนะครับ ซึ่งผมไปเผลอทำโซนแรกเนี่ยเก็บแค่เจ็ดอันแล้วกดส่ง quest ไปแล้วนะครับผมเนี่ยโซนแรกที่ผมวงอยู่นะครับผม ก็คือผมไปวิ่งแล้วก็เผลอ กดส่ง quest แล้วก็เผลอ teleport ไปนะครับปรากฏว่าไอ้สิบสามลูกที่เหลือมันหายไปหมดเลยนะครับหายไปหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะมาทำให้เป็นตัวอย่างว่าอ่าควรจะนะครับผมควรจะทำยังไงดีนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมก็คือโซนโซนของชิงเซ่อ่าวิลเลจตรงนี้นะครับคือผมไปปักไอ้รูปพลั่วไว้แล้วนะครับผมทั้งหมดยี่สิบจุดนะครับในนี้นะนี่ทั้งหมดยี่สิบจุดนะครับก็คือผมไปวิ่งหามาก่อนแล้วก็ไปปักพลั่วไว้ว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับยี่สิบจุดแล้วก็ผมจะวิ่งรวดเดียวยี่สิบจุดเลยก็คือจะเริ่มจากบนยอดเขาสูงสุด ของหมู่บ้านชิงเซ่ก็คือที่เราเคยมาทำ quest ชิแห่งกูยันอะไรนั่นแหละนะครับก็คือจะวิ่งเก็บจากตรงนี้แล้วก็วนไปเลยนะครับผมวนให้ครบยี่สิบจุดโดยที่ไม่ teleport เลยนะครับเพราะว่าถ้า teleport เนี่ย อ่ามันจะ หายไปทั้งหมดเลยนะครับผมลูกที่เหลือนะครับที่เกินจากเจ็ดนะครับมันจะหายไปหมดเลยนะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ pause สักนิดนึงนะครับก็คือถ้าหลังจากนี้เนี่ยผมจะวิ่งเริ่มวิ่งนะครับผมแล้วก็จะเปิดอ่าคลิป แล้วก็ตัดตัดตัดให้เพื่อนๆดูด้วยแต่ว่าถ้าใครอ่าอยากจะดูแล้วก็ไปวิ่งเองเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมแคปหน้าจอหน้าปัจจุบันเนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ย แคปไปแล้วก็ไปไล่ดูจุดอ่าที่เป็นรูปพลั่วเองนะครับผมแล้วก็วิ่งหา วนตามนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
よいしょ。バーバラ、行くよ。
โอเคนะครับผมก็ครบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ ยี่สิบ จุดนะ จะสังเกตได้จากเม็ดสะเก็ดดาว ดาวตกนะครับผมจากข้างบนขวานะครับผมมีแรกๆเนี่ยเริ่มจากเริ่มวิ่งเนี่ยสี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหกสิบเจ็ดก็คือได้ยี่สิบลูกนะครับถ้าเผลอ teleport ก่อนเนี่ย มันจะหายไปหมดเลยนะจากเกินเจ็ดลูกนะครับมันจะหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวิ่งให้ครบทั้งยี่สิบ แล้วค่อยนะครับผมแล้วค่อยมา ส่ง quest หรือว่าค่อย teleport ได้นะครับผม ก็จะมี trick ประมาณนี้แหละนะครับผมเพื่อจะให้ได้หินเยอะๆในการเพียงพอต่อการเอาไป แลกของในร้านกิจกรรมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆที่นำมาบอกกันนะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม